มาแล้ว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 
นี่อย่ากรีดกัดลิ้นเอาไว้ กัดลิ้นเอาเดี๋ยวนี้ กัดลิ้นเดี๋ยวนี้ กัดลิ้นเดี๋ยวนี้ เงียบเงียบนิ่งสงบนิ่ง
ใจเย็นบอสบอสใจเย็นครับบอสบอสใจเย็นครับพี่เต้กล้องกับหัวพี่
กูกำลังอยู่บนโลกนี้อยู่อย่างนี้
โลกที่เหรอ
โอเคเดี๋ยวลืมไปติดตามมาอยู่นะคะ ตอนนี้เป็นทำอะไรอยู่นะคะในเกมทำอะไรอยู่
ก็ ในเกมทำอะไรอยู่อ๋อตอนนี้ก็เป็นมือขวาบอสอยู่เหมือนเดิม
ใช่ครับยังเป็นอยู่
เอาเป็นมือขวาบอสอยู่เหมือนเดิมครับแล้วก็
ไม่
เพิ่มเติมคือไม่มี
ขอบคุณครับไอโอ
ครับ
คนต่อไปเป็น
เปิดกล้องอ่ะ
ใครก่อนใครมาก่อนพี่เลียวอ่ะ
พี่เลียวพี่เลียว
เปิดไว้ก่อนนะคือเปิดไว้ก่อนนะ
ก็รู้ว่าเก่าแต่เบาหน่อยโก
อยากเห็นเต็มหน้าคือ
อันนี้ผมแล้วใช่ไหม
ใช่
สวัสดีครับ
ไม่มีหนวดเปิดกล้องไม่ได้
ชื่อว่าเลียวนะครับผมชื่อเล่นชื่อต้าครับชื่อโอซี
แนะนำให้เป็นกิมมิคตัวเองแบบคือลักษณะตัวเองเป็นยังไง
ลักษณะแบบไหนครับ
ก็แบบสวัสดีนะเราชื่อเลียวอย่างเงี้ยทำได้ไหม
น้องมันแย่งซีนหมดแล้ว
อ๋อ
ไฟดับไฟดับไฟดับ
พี่เลียวพี่เลียวพี่เลียวต้องแนะนำแบบลุงซุนพี่เลียวแนะนำแบบลุงซุนดิ
ได้แบบนั้นมันไม่ได้
ทำไมอ่ะลองดิลองดู
ไม่มันเป็นการล้อเลียนแบบนั้นไม่ได้
ทำได้มันไม่ด่าหรอก มันด่า
ไม่ด่าแน่นะ
เออไม่ด่าไม่ด่าเดี๋ยวโทรถ้ามันโทรมาด่าเดี๋ยวบอกให้
สวัสดีครับทุกคนผมชื่อว่าต้านะครับ เป็นกรมพระคลังของแก๊งฮาเลม ชอบใจ บอสชอบใจว่ะพวกมึงนี่ข้าตันหามาเนาะ
กูว่าแล้วด้วยพี่กูว่าแล้วดิกูว่าแล้วดิ
อะไรนะ
กูว่า
ละกูว่าละ
นั่นไงกูว่าละ มันเหมือนตรงไหนมันไม่เห็นเหมือนเลย
เหมือนมาก
สำเนียงเหมือนเสียงคล้ายๆแต่สำเนียงอะคือใช่เลยเขาจะพูดอย่างนี้แหละแล้วตอนนี้คือทำอะไรอยู่ฮะ
เมื่อกี้หลับไปครับเมื่อกี้เพิ่งตื่นครับตอนนี้
เออใช่เป็นคำตอบที่แบบนี่แหละสิ่งที่รอ
ถูกต้องครับ
แล้วตอนนี้ stream อยู่ช่องทางไหนคะ
ช่องทางการติดตามของผมนะครับก็จะมีประมาณนี้นะครับผมนี่ครับก็จะเป็นการติดตามของผมนะครับ
อ๋อ
ใน YouTube ก็จะเป็นกีตาร์เซเว่นนะครับผมแล้วก็นี่ครับ Facebook นะครับก็จะเป็นเลียวฮาเลมนะครับผมครับผม
พร้อมเตรียมบินเลยนะ
ไม่บินครับอันนี้ก็จะเป็น TikTok ของผมนะครับ คือถ้ามีช็อตเด็ดๆอะไรก็แฮชแท็กมาได้ครับเลียว 7K นะครับ
เลียว 7K รักมากนะ 7K เนี่ยรักมากนะ
<laughs> มันนานแล้วครับก็จะมีประมาณนี้ตอนแรกบอสบอกว่าจะดูอะไรนะการติดตามที่ผมเตรียมมาแล้วเนี่ยอันเนี้ยคือเป็นแบบพวกอะไรนะทะเบียนบ้านอะไรเงี้ยสำเนาทะเบียนบ้านหมดเลย
ไม่ใช่พี่ไม่ใช่ไม่ใช่
มันคนละอย่างกัน
ไม่ใช่
ตอนแรกก็เตรียมมาหมดแล้วอ่ะคือเขาจะดูอะไรหรือเปล่าเนี่ย
ไม่พี่จะให้ใครไปเผาบ้านหรือเปล่าเนี่ย
จริง
แล้วเขาถาม
ไอ้ช็อตเนี้ยรู้ไหมไอ้ช็อตเนี้ยมันคือการเชือดนิ่มมากนะ จริง
มีแบบลูกสาวของบอสก็แบบจะชอบเสียงขำผมไม่รู้ชอบอะไรตั้งหนาไม่รู้ชอบ
ลูกสาวไอ้ข้าวมันไก่
แคนดี้ครับ
อ๋อแคนดี้
ไม่ถึงแคนดี้
แคนดี้ใช่ไหม
ใช่ไม่รู้ชอบเสียงขำจังเลย
ขำให้ดูหน่อย
พี่ลองขำพี่เสียงขำ
ขำดิพี่ขำแบบขำปกติที่พี่ขำของผม
มันไม่ได้แบบนี้มันไม่ได้
อันนี้ได้อันนี้ได้
ครับผมก็มีประมาณนี้ครับ
ครับผมแล้วอนาคตอยากทำอะไรคะอยากเป็นคนแบบไหนคะอยากทำอะไรมีแบบอยากทำอาชีพอะไรหรืออยากเป็นยังไงในอนาคต
อ๋อถ้าในอนาคตใช่ไหมครับก็ทางบ้านเขาก็จะหวังในเรื่องของการว่าเป็นข้าราชการนั่นแหละผมก็ไม่เข้าใจเหมือนกันแบบ
นายก
เป็นเองไหมล่ะ
ครับผมก็ในบทบาทของที่เป็นอยู่ตอนนี้บอสก็ตั้งให้เป็นกรมพระคลังครับกรมพระคลังฮาเลมครับผม
ภูมิใจไหมภูมิใจไหม
โอ้โหเก็บทุกบาททุกสตางค์ครับภูมิใจมาก
นี่ไม่เถียง
เน้นเก็บอะเน้นเก็บ
ใช่เน้นเก็บ
รวยหมดแล้วแก๊งรวย
นิดเดียวก็ไม่ได้
โอเคขอบคุณมากครับพี่เดียว
ครับผมครับ
ผมคนต่อไปเป็น
พี่ดาวหล่อจังครับ
เป็นใครน้อง
พี่เคิร์ดครับบอส
เคิร์ดอ่ะรอก่อนนะเต้
ว้าว
เต้รอนานมากอ่ะ
ให้เต้ก่อนนะครับให้เต้
เคิร์ดมาก่อนเต้รอได้แล้วเต้คุยนาน
พี่เต้
ครับ
นอนต่อเลยพี่
โอทีชื่ออาร์มครับ
อืมครับผม
เวอร์
เฮ้ยอย่าแซวกันขอ
ว่าไปเพื่อนว่าไป
เราไปป้าน้อง
ขอแล้วเพื่อน
ขอรอรอขอรอรอ
เรื่องสาวก็เบาหน่อยโก
ขอรอรอเคิร์ดขอรอรอนี่
ได้ครับ
แนะนำตัวหล่อๆได้ป่ะแบบแนะนำตัวแบบวัยรุ่น boxing อ่ะ
มันเสียงไม่ boxing อะครับ
เอาไม่บล็อกอะไรล่ะเราบล็อกจะตายนะบล็อกเลยเนี่ย
ต้อง back
เอาแบบหล่อๆหล่อๆเคิร์ดแบบจะจีบสาวใกล้ไหมต้องใกล้กว่านี้มันไกลไหม
เหมือนตอนที่จีบไปไงดาวเสาร์จีบไงอะ
ว้า
โอ้
อันนั้นไม่ต้องทำเสียง boxing เขาก็ติดแล้วอ่ะ
เสียงแบบที่คิดว่าหล่อเสียงที่คิดว่าหล่อ
เออไปพ่อไม่เล่นอ่ะดูทรงว่า
จัดอ่ะไม่เล่นครับไม่เล่น
หรือว่าพุ่ง
เอาเสียงที่คิดว่าหล่ออ่ะ
อ๋อเสียงมันไม่หล่อครับทางนี้มันต้องให้พวกซันพวกพุทธอะไรพวกเนี้ย
เฮ้ยไม่ลงเสียงหล่ออยู่นะเอาหน่อยเอาหน่อยลองใหม่แนะนำตัวแบบหล่อๆหล่อ
สวัสดีครับชื่อเคิร์ดฮาเลมนะครับ
มันไม่หล่อ
ขาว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 
ขาวไอ้ติ้วประกันแล้วเนี่ยติ้วประกันแล้วติ้วชอบแบบสแกน
พี่เคิร์ดอะไรนอนอยู่ข้างๆอ่ะพี่แมวเหรอ
จีบนายได้ป่ะนายเสียงขาว
อุ้ยอันนี้แมว
พี่หนวดเปิด
แมวครับแมว
โอ้ยต่างจากของผมมากเลย
ไม่ตอนแรกอะนึกว่ากำแพงบ้านเอาจริงๆนะเห็นแต่ไม้เอาแมวยุกยกขึ้นมาให้ดูหน่อยดิ
ขาวพริ้งเลยอะ
ควรนอน
อุ้ย
ตัวหนักอยู่ครับ
อุ้ยตัวใหญ่มากเลยอะ
โอ้ยดูเรียบร้อย
อุ้มขึ้นมาอย่างงี้ได้ปะ
มันดูเรียบร้อย
อุ้มขึ้นมาได้ปะ
ไอ้เต้า
อ๋อที่มาของคำว่าไปดูแมวที่ห้องเราไหมเหรอ เอ้ยน่ารักอ่ะน่ารักมากเลยมันชื่ออะไรอ่ะ
ชื่อดูไว้ครับ
ดูไว้
เฮ้ย
เฮ้ย
ไว้
เฮ้ย
เฮ้ย
เฮ้ยเฮ้ยเอาเรื่องว่ะ
เฮ้ย
ชื่อดูไว้ว่ะจะดราม่า
ต่างจากหมาของไอ้เกนตาเลยนะ
ดราม่าป่ะนี่ไม่เนาะ
ไม่ก็แบบว่าดูไว้นะอะไรเงี้ยมันชอบหนีครับตอนเนี้ย
อ๋อ
ก็เลยต้องดูไว้
ดูไว้นะว่าจะได้ไม่ไปซนที่อื่นอะไรอย่างงี้ใช่ไหม
เอามันแยกร่างเหรอน่ะ
แยกล่าง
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 ซนไหมซนไหมซนไหมหรือว่าไม่ซน
ไม่ค่อยซนครับมันเรียบร้อยอะแต่ชอบออกข้างนอกครับ
แมวพี่แบบ
ตอนออกหนีออกไปข้างนอกสองวันกลับมาตอนแรกนึกว่าจะไม่กลับหรอก
อ่าฮะก็คือมันติดสัตว์เหรอ
มันไม่ติดสัตว์ครับมันไม่เป็นอะไรเลยอะมันเป็นตัวผู้ที่แบบว่าไม่ปกติแมวมันจะร้องหาตัวเมียใช่ครับมันอยู่บ้านอย่างเดียว
อ๋อน่าจะอยู่ติดมันติดเราหรือเปล่าถ้ามันติดเราก็ใช่มันติดเรามันก็จะไม่อยากแบบมันเหมือนมันไม่อยากแบบมีเพื่อนแล้วอะคือมันเหมือนแบบว่ามันอยู่กับเราแค่เรากับมันอะแค่นั้นอะเหมือนเป็นนิสัยมันไปแล้ว
เรารักนายอะเคิร์ด
อันนี้แบบแมวเคิร์ดไงเรียบร้อยแต่ถ้าแมวเฮล
สถานะเป็นไงเคิร์ดตอนนี้
สถานะก็โสดครับ
โสดครับโสดอะโสดอะโสดอะ
โอ้ย
โสดอะครับอือ
ครับ
ถ้าโสดอะครับโสดอะครับอือนะ
โชว์ไข่
แมวเฮลนี่ร้องทุกวันนะ
ไม่ร้องอ่ะคนละตัวไม่ใช่อันนี้แมว
ช่องทางการติดต่อหน่อยครับเคิร์ด
เอาเป็นเฟซ IC ก็ได้ครับชื่อเคิร์ดฮาเลมครับผม
ครับผมมีอย่างเดียวใช่ไหม IG ไม่ติดตามใช่ไหมไม่สะดวก
ไอ้คนเหมือนนั่นน่ะป้ากุ้งอ่ะ
โสดโสดโสดเคิร์ดโสดครับขอบคุณมากครับ
แก้วพี่เฮลก็แก้
เราไม่ stream หรอไม่ stream ใช่ไหม
ไม่ครับยังตอนนี้ยังครับ
โอเคครับก็ถ้าเกิดว่าเคิร์ดจะมีผลงานแล้วฝากด้วยแล้วกันนะฮะ
ได้ครับ
ครับผมอ่ะคนต่อไปใครเอ่ย
เพื่อน
หนวดพี่หนวด
หนวดครับหนวดเพื่อนหนวดผมครับ
อย่างน่ารักอ่ะพี่
ซันจิเปิดกล้องดิซันจิ
มึงดูดิแบ็ค
ไม่ทำไมมีแต่คนมีแมวอ่ะ
ผมเปิดแล้วผมเปิดแล้วผมเปิดแล้วผมเปิดไปแล้ว
โอ้น่ารัก
เฮ้ย OC กับ IC เหมือนกันเลยว่ะ
เฮ้ยมันตรงกันเลยนี่หว่าเหมือนกันเลยอ่ะ
เหมือน เหมือนกันเลย
เฮ้ยเหมือนเลยอ่ะ
เหมือนกันเลยเหมือนกันเป๊ะเลยอ่ะเฮ้ยทำไมขนาดนั้นอ่ะ
เหมือน IC เลย
อย่างงี้มึง MG นะเนี่ย
เป๊ะเลยอ่ะ
MG อ่ะเราอ่ะ MG หน้าตา
มึง MG นะ
อย่าลามครับขอร้อง
ผมคนสุดท้าย
สวัสดีครับ
ครับสวัสดีครับ ชื่อ IC ชื่อแบ็กกี้ OC ชื่อตูนครับ อายุ 19
ไม่ได้แสลง
19
หน้าเหมือนพี่หลุยเลยอ่ะ
ร้องเพลงได้ไหมร้องเพลงได้ไหม
ลุยสกอต
พี่ลุยไหน
ไม่ได้ครับ
พี่หลุยไออะไรอะช่องรับทราบครับ
อ๋อใครวะ
หนวดทำไมหนวดตะมุตะมิจังวะ
แล้วตอนนี้
ขอหยิกแก้มหน่อยได้ไหมเนี่ย
อันนี้คือใส่แว่นนี่คือสายตาเหรอ
ขอจับหน่อยได้ไหม
ครับนั่น
แว่นสายตาเหรออ๋ออุ้ย
ว้
าวถอดแว่นก็
ความน่ารัก
ถอดแว่นใหม่ถอดแว่นใหม่อีกทีถอดแว่นใหม่อีกที
ผม
สวยผมด้วยสวยผม
เอา
เห็นผม
หล่อจริงถอดแว่นแล้วหล่อจัดจริงอันนี้ตอนนี้คือมีแฟนยัง
มีแล้วครับ
เฮ้ยเวอร์น่า
เวอร์น่ะ
เห็นหนวดติ่มจะทิ่มหนวดเชย
meeting ครั้งหน้าจะมาไหมหนวด
ได้ครับได้
มากับไอเต้อะ
เดี๋ยว
meeting ที่ไหนครับบอส
ไม่รู้เลย ถามได้ถามยังไงก็ไม่รู้ยังตอบไม่ได้เลย เพราะว่ายังไม่ได้คิด แต่เต็มที่ก็น่าจะกินข้าวแหละ อันนี้คือ stream ไหมอ่ะ หรือไม่ stream
ไม่ได้ stream ครับ แต่ว่าติดตามได้ที่เฟซ IC แบ็กกี้ฮาเลมเลยครับ
อ๋อมีแค่เฟซ IC ใช่ไหม
ใช่ครับ
โอเคครับผม
ครับ ขอบคุณครับ
ครับ
พี่สัญชัยพี่สัญชัยพี่สัญชัย
ใครใครต่อ
นี่ไงมาเนี่ย
มา สวัสดีครับผม
หาเจอ
เวอร์ไปต่อเวอร์ไปต่อเวอร์
พี่ตะวันโคตรหล่อเลยครับพี่
ครับพี่ครับน้อง
หลับกันไปเปล่าวะตะวัน
สวัสดีครับ
โป้งดิโป้งโป้ง
โป้งแล้ว
โป้งโป้งแบบวันนั้นอ่ะ
เอานิ้วโป้งด้วยเอานิ้วโป้งด้วย
โป้งพอไหมคือพอใจยังงอนสุดไม่ลงแล้ววันนี้เห็นหน้าสุดแล้วไม่อยากงอนน้องหรอกน่ารัก
วันนั้นงอนจริงเหรอ
เกือบบอสงอนแล้วบอสงอน
งอนแล้วใช่ไหม
ใช่
งอนแล้วแบบลงไปดิ้นเลยอ่ะใช่
คือดีหือใหญ่เลยอะบอส
เขินอะไรอ่ะใช้ยาสีฟันอะไรอ่ะ ผมสวยใช่
บอส
อ๋อ
ผมด้วยเหรอ
ยาสีฟันผมสวย
ยาสีฟันสไลด์
ชื่อสัญชัยครับ OC ชื่อตะวันครับอายุ20ครับ
ครับผม ตอนนี้เรียนอยู่ที่ไหนครับ
ตอนนี้ไม่ได้เรียนเลยครับ
อ๋อทำไมไม่เรียนอ่ะ
ทำงานครับ
อ๋อทำงานอะไรครับ
การไฟฟ้าครับ
เฮ้ย จริงเหรอ
ใช่ใช่แต่ว่ายังไม่ได้บรรจุครับ
อ๋อ ยังไม่ได้บรรจุใช่ไหม เราคิดว่าเราหล่อตรงไหนที่สุด เราชอบตรงไหนที่สุดในหน้าเราอะเราชอบตรงไหน
ไม่หล่อครับบอส
ทั้งตัวเราเราชอบตรงไหนที่สุด
ใจครับใจ
เออเราชอบใจใจหล่อไอ้เหี้ยต่อไปค่ะ
ตัวคนที่เขาหลายใจนะครับ
พูดไม่เป็นภาษาอะไรครับ
อะไรท่องคาถาอะไรวะ
อีกรั่ว
ผมไม่อยากยิ้มหรอก
อ่ะยิ้ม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 กระชากใจหน่อยทักครัชทักครัชร้องเพลงหน่อยทักครัช
ทักครัชร้องยังไงเคิร์ดชอบร้องเนี่ยเพลงเนี่ย
ทักครัช baby อะไรนะ baby อะไรวะ baby baby what's up
baby baby
ไม่ใช่เฮ้ยกดบัตรจัสตินมาแล้วเหรอ
ร้องเพลงไม่ไหวมั้งจนพอดี1.3 ล้าน
ขายไตข้างหนึ่งไปซื้อบัตร
เพื่อดูคนคนเดียว
อันตอนนี้ stream ไหมคะหรือว่าไม่ได้ stream
โกอยู่ครับแต่เหมือนแบบผมโกแล้วมันหมุนก็เลยตอนนี้ไม่ได้โกเลยอ่ะ
อ๋อ
ใช่
ตอนนี้ช่องทางติดต่อเราอยู่ไหนเอ่ยติดตาม
เฟซ IC ครับ
อ๋อเฟซ IC แล้ว stream
ชายฮาเลม stream มีเพจค่ายฟ้าครับ
อ่าฮะครับผมฝากได้เลย
เพจ TWN ครับแล้วก็เป็นรูปแบบใส่สูทฮาเลมเลย
อ๋อ TWN แปลว่าอะไร
TWN ชื่อผมครับตะวัน
อ๋อตะวัน
ชื่อย่อ TWN ผมไม่รู้จะตั้งว่าอะไร
โอเคครับ
แล้วก็มี TikTok ครับ
TikTok ครับชอบเล่น TikTok กันอ่ะไม่เห็นฝาก TikTok กันเลย TikTok อ่ะ TikTok อ่ะซันชายฮาเลม
โอ้บ้านไฟดับเต็มเลยอ่ะ
ทำไมใครไฟดับวะ
เฮ้ยไปซ่อมให้เขาหน่อยดิตอน
ปิดไฟทำไมวะ
ไม่ชอบเปิดไฟเล่น
ไม่อันนั้นภายในอาคารครับไม่เอาไม่ยุ่ง
เอ้ย
บ้านไฟดับ
ซ่อมเสาไฟฟ้าครับซ่อมไฟบ้านใช่ไหม
ใช่ครับ
อ๋อจะให้ซันไปซ่อมมานะ
ซ่อมเสาไฟฟ้าครับไม่ได้ซ่อมไฟบ้าน
อ๋อ บ้านไอ้ดีไฟดับกูก็งงเอ๊ะบ้านที่ไฟดับเอ๊ะงง
หม้อแปลงระเบิดหรือเปล่า
ใช่ใช่เช็คก่อนนะเช็คก่อนนะว่าหม้อแปลงระเบิดเปล่า
มันต้องช่วยตัวเองอะดี
ไปเช็คก่อนนะหน้าหมู่บ้านหม้อแปลงระเบิดหรือเปล่า
ร้ายกาจมากอ่ะหนูยังไม่รู้เลยว่าเล่นอะไรกันวะเอาจริงๆนะกูหันมาดู stream ปุ๊บบ้านที่ไฟดับเอาชิบหายแล้วเขาจะดูไหมเนี่ยแต่ดูก็กำลังจะหันไปบอกเลยดูย้อนหลังกันก็ได้จ้าไปพักกันก็ได้จ้าอ๋อที่ไหนได้จะจีบเขา
รู้จักครับตำนานป่ะครับ
ตำนานมาก
โอ้อันนั้นช่างแอร์เปล่า
แปลงระเบิด
อ๋อไม่อันนี้เวอร์ชันใหม่ไง
เอ้ยใครเขาเป็นปลาทองวะน่ะ
อะไรปลาทองอะไรมัฟฟิน
ดูไม่การรู้นี่
โอเคขอบคุณมากครับ
ครับผม
ครับผมใครอยากจะดู stream ก็ไปติดตามกันได้นะคะทุกคน
พุทโธครับพุทโธ
ไปแล้วก็อย่าดื้อกันนะ
เหลือพุทโธครับเหลือพุทโธครับ
พุทโธ
พุทโธครับพุทโธครับ
ไหนถึงกูเนี่ย
สุดว่าอะไรนะ
เฉยครับพี่พุทโธต้องเฉยครับ
โก้ก่อนโกโก้ก่อนเลยโกโก้
โกโก้ไปแล้ว
โกโก้ไปแล้วครับโกโก้ไปแล้วครับ
คนแรกเลยพี่โก้คนแรกเลย
เออโกโก้ไปแล้ว
ขอร้องน้อง
จีครับซันจีซันจี
บอสยังไม่ถามสถานะพี่ซันเลย
ใครนะสถานะ
สถานะ
ซันจีเหรอ
ใช่ครับ
ไม่ซันชายซันชาย
ซันชายทำไมอ่ะโสดไหม
ตอนนี้ครับ
มีแฟนแล้วมีแฟนแล้ว
มีคนคุย
มีคนคุยเหรอ
ใช่หรอ
แล้วมีหวานใจไอ้ยางครับ
ไม่ชัดเจนครับเดี๋ยวต้องตอบไปก่อน
อ๋อมีคนคุยก็ต้องลุ้นกันก่อนใช่ไหมว่าจะมีแฟนไหม แล้วถ้าเกิดว่าเขาคุยแล้วถ้าเกิดว่าคุยแล้วไม่ลงล็อกแล้วอกหักอ่ะ
พักก่อนครับงั้น
อ๋อไม่อันนี้คุยคนเดียวป่ะหรือว่าคุยหลายคน
คุยคนเดียว
คุยหลายคนเขาเรียกประชุมนะ
ใช่ตอนนี้ประชุมอยู่
อ๋อยายเอาจริง
ไม่เนี่ยเราไงครับเรา
หมายถึงว่าเราซูมโอเค
บ้านกับแตกบ้านกับแตก
ติดปีกกันลืมเลย
ครับ
ไอ้ดีติดปีกกันลืมเลยอ่ะ
ไอ้ดีบินไปแล้วอ่ะเมื่อกี้ไฟยังดับอยู่เลยตอนนี้กลายเป็นนกไปแล้ว
ติดปีกลืมเลยอ่ะ
พี่พุทโธครับพี่พุทโธครับพี่พุทโธครับพี่พุทโธให้พี่ผมเฉิดบ้างพี่พุทโธ
มา
ไอ้พุทธเอาไปเพื่อช็อตเนี่ย
พี่พุทโธพี่ต้องเฉิดแล้วช็อตเนี้ย
ป่าว่าไป
ผมให้ซีนพี่เลย
เอาใครก่อนใครก่อน
เอิร์ธก่อนก็ได้เอิร์ธ
พี่
เอิร์ธก่อน
ก็ได้ครับ
เอิร์ธรอนานแล้วเนี่ย
สวัสดีครับเอิร์ธสวัสดีครับ
ครับสวัสดีครับ
สวัสดีครับอ่ะ
ตั้งแต่แต่งงานในวันนั้นก็โสดในวันนี้
เออ
ใช่ครับโสดแล้วครับโสดแล้ว
อ้าวแต่งงานแล้วก็โสดแล้วเหรอ
ใช่
ใช่
เวอร์น่ะทำไมอ่ะ
พอดีแบบ
โสดลูกติดปะนี่
เมียน้อยไม่โอเคที่มีเมีย
อะไรก็ได้ที่ไม่พูดถึงลูกเอิร์ธขอร้อง
ครับมังคุดเหรอ
เอิร์ธ
มาอยู่เนี่ยมังคุดทักมาอยู่เนี่ย
โอ้มันตามเราก่อนถึงนี่เลยเหรอไอ้คุดอ่ะ
ใช่มังคุดบอกว่าเดี๋ยวตามมิดไนท์ไปด้วยตามมิดไนท์ขับไปด้วยเข้าไปในมิดไนท์ขับอ่ะ
มันจะตามมาเหรอบอกมันแบนมัน
ใช่
โอ้
ตามทุกที่อะมังคุดอ่ะอ่ะแนะนำตัวเลยค่ะแนะนำตัวเลย
ครับสวัสดีครับชื่อเอิร์ธนะครับ ICOC ชื่อเอิร์ธแล้วก็อายุ21ครับทั้งคู่เลย
ครับผมแล้วตอนนี้คือสถานะ
โสดทั้งคู่เลยครับ
โสดทั้งคู่เลย ไม่เป็นไรครับแต่งงานใน IC ค่อยเริ่มใหม่
แล้วที่เก็บไว้อะพี่เอิร์ธแล้วที่เก็บไว้
ในสต็อกอะในสต็อกยังมี
แล้วที่เก็บไว้อะ
ที่เราสต็อกไว้ก็เริ่มกลับมาคุยแล้วครับ
เลี้ยงลูกบ้างนะเลี้ยงลูกเถอะนะเลี้ยงลูกเลี้ยงลูกด้วยนะเลี้ยงลูกด้วยขอร้องนี่
ลูกผม
กูจะเป็นแม่มันอยู่แล้ว
ลูกผมไม่เอาผมจากบาทเลย
มันเอาแต่กูเนี่ยแหละจะอยู่แต่กับกูเนี่ยแหละเอาจริงๆนะตอนนี้ช่องทางการติดต่อครับ stream อยู่ไหมหรือว่าไม่ได้ stream ติดต่อได้ทางไหนบ้าง
ไม่ได้ stream ครับเดี๋ยวจะเริ่ม stream แล้วครับช่องการติดต่อก็จะมีเฟซบุ๊กครับเฟซไอเอิร์ธฮาเลมครับ TikTok ก็จะเป็นเอิร์ธฮาเลมครับ แคทนิดนึงครับแคทนิดนึง
โอเค
เออโซแซด
ก็อย่าลืมไปติดตามกันนะคะติดตามเลยค่ะโอเคค่ะ
ที่เอิร์ธทำแบบนี้แล้วมัน bad
ที่เอิร์ธทำแบบนี้มัน bad พอยังมันคืออะไร
สันจิเอ้ย
มันคืออะไรที่เอิร์ธทำแบบนี้มัน bad พอยัง
มันเพลงครับ
เอิร์ธไปทำอะไรอ่ะเอิร์ธไปทำอะไร
เอิร์ธไปทำ
จริงไหมครับที่ได้ข่าวว่าแบบเอิร์ธเสพติดงานแต่งงานอะไรเงี้ยครับ
ต้องแต่งงานกับทุกคนเหรอ
ไม่ครับไม่เขาแค่บอกว่าอยากแต่งผมก็เลยก็ต้องแต่ง
อ๋อเขาอยากแต่งก็เลยต้องแต่งใจดีจังเลยอ่ะ
โดนบังคับด้วย
ใจดีเกินไปหรือเปล่า
เดี๋ยวรอบหน้ามีอีกแค่นั้นนะ
ชีวิตนี้จะแต่งกี่รอบเนี่ย
จริงไหมครับค่าสินสอดเมียน้อยเป็นคนออกให้ครับจริงไหมครับ
จริงครับเอาไม่ใช่เสียแหวนไป6ไอ้5วงอ่ะ
เฮ้ย
ที่แต่ง5คนเลยเหรอ
โห 30,000
เดียวแต่5วงไง
30,000 150,000
ขออะไรกัน5รอบ
จุกอยู่
แบ่งให้ผมก็ได้ครับ
รถอยู่ไหนอะไปไหนแล้วเฮ้ยคนขอ request ทำไมเต็มเลย
อยู่ข้างล่าง
รถ
พี่รถแบบ
มาแล้ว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 
นี่อย่ากรีดกัดลิ้นเอาไว้กัดลิ้นเอาเดี๋ยวนี้กัดลิ้นเดี๋ยวนี้กัดลิ้นเดี๋ยวนี้เงียบเงียบนิ่งสงบนิ่ง
ใจเย็นบอสบอสใจเย็นครับบอสบอสใจเย็น
ไม่ใช่แค่หน้าขาวอย่างเดียวนะตูดก็ขาวด้วย
อันนี้คือตั้งกล้อง
อันนี้ต้องเช็คแล้ว
เสียเลย
เช็คแล้ว
ไม่ได้แนะนำตัวแล้วนะ
ใช่ไหมตั้งกล้องอยู่ใช่ไหมหรือว่าต้องถือไว้อย่างนี้
ต้องถือครับบอสมันไม่มีขาครับ
อ๋อมันไม่มีขาเหรอไอ้นี่เป็นขาให้พี่โรถหน่อยสิ
เอาแล้ว
ไปถือกล้องเดี๋ยวนี้อ่ะโอเค
แชทรวม
แนะนำตัวเลยค่ะแนะนำตัวเลยค่ะ
ชื่อ IC โรสครับชื่อ OC ชื่อจูเนียร์ครับอายุ15ครับ
สถานะครับ
โสดครับ
แม่ให้ปัจจัยยัง
มันจีบลูกผม
ใช่เหรอ
มันจีบลูกผม
เอาแล้ว
เอาแล้วพ่อตา
สเปคผู้หญิงในดวงใจครับ
ไม่เหรอ
สเปคผู้หญิงรู้สึกยังไงบ้างแบบรู้สึกยังไงกับแบบแพ้ทางผู้หญิงแบบนี้จังเลย
น่ารักครับแล้วก็แบบ friendly ครับผม
ไอ้ดีเขาชอบคน friendly
เอาดิ
แล้ว
ทักคลาสทักคลาสมาแต่
ทักคลาส
friendly มากทักคลาส
แล้วส่วนสูงน้ำหนักสัดส่วนมีผลไหมคะมีผลไหม
ยังไงครับอ๋อไม่เป็นไรครับชอบคนตัวเล็กครับ
ตัวเล็ก
435ตัวก็
ตัวเล็กอุ้มง่ายตัวเล็กอุ้มง่าย
อ๋อชอบคนตัวเล็กเราสูงเท่าไหร่เราสูงเท่าไหร่
178ครับ
โอ้โหสูงอยู่นะ
สูงสูงสูงแล้วตอนนี้เรียนอยู่ไหมครับ
เรียนอยู่ครับ
อ๋อเรียนอยู่ที่ไหนฮะ
เรียนอยู่เบญจมะครับ
โอ้โหเบญจมะด้วย
ไม่รู้เลยไม่รู้ที่ไหนเหมือนกัน ไม่รู้ว่าที่ไหน <laughs> เบญจมาศแต่ก็ไม่รู้ที่ไหนเหมือนกันค่ะ
บอกได้ไหมครับบอกได้ไหมครับ
บอกไม่ได้บอกไม่ได้บอกไม่ได้ ก็
อยู่กับ
เอาเป็นว่า
รายการ
ทายเอาแล้วกันนะฮะสำหรับคนที่แบบอยากรู้ว่าเรียนที่ไหนนะคะ เพราะว่าถ้าเกิดว่าถามว่าเรียนที่ไหนเลยจะเป็นการแบบละลาบละล้วงเกินไปไหมหรือว่าเราถือไหมถ้าเราไม่ถือเราบอกได้ แต่ถ้าเราถืออ๋อเราบอกได้บอกได้บอกได้ถ้าเราก็บอกได้
อยู่กับ กับพี่ครับ
ไม่ถือครับเมื่อย
ที่ไหนนะ
อยู่ที่ไหนนะครับ
อุบลเบญจมาอุบลเหรอ
นั่นไงชัด
อุ๊ย
ว่าแล้ว
ว่าแล้วว่าแล้ว
อุ้ยโรงเรียนดังนะครับเนี่ย
เอานี่
เก่งครับโรงเรียนเก่ง
คนเดียวกันนี่หว่า
ใช่ครับโรงเรียน top เลย
ตอนนี้เราเรียนชั้นอะไร ตอนนี้เราเรียนชั้นอะไร
ขึ้นม.4 ครับ
อ๋อ ไม่ใช่ชั้น มันมีกี่ชั้นโรงเรียนเจ็ดชั้น
โอ้โห
เคยบอกเลยถ้าตอบชั้นสองนี่ฮาไปแล้ว
อ้าวต้องตอบชั้นสอง
ถ้าตอบชั้นสองนี่ฮาไปแล้ว
ใช่ชั้นสองทำไมถึงเรียนชั้นสองชั้นหนึ่งน้ำท่วมครับ
ใช่ครับ
แล้วเราแบบ stream ไหมคะ ตอนนี้หรือว่ามีแผนจะ stream ไหม
ไม่ stream ครับ ไม่ได้ stream เลยครับ
ทำไมไม่ stream อะโรส
ไม่ค่อยครับขี้เกียจพูดครับ
เราดูเป็นคนพูดไม่ค่อยเก่งอะแล้วเรารู้สึกยังไงที่เรามีบอสเป็นผู้หญิง อันเนี้ยขอถามเพราะว่ามันเป็นคำถามแบบกิมมิกเลยนะอ่ะเราเป็นผู้ชายทำไมเราถึงแบบเรารู้สึกยังไงที่มีบอสเป็นผู้หญิง
เฉยๆครับ เอาจริงบอสมีความเป็นผู้นำสูงครับ
ผู้นำอย่างนี้ปีหน้าก็ไปสมัครนายกได้ใช่ไหม
ได้ครับเดี๋ยวผมลงไปสอจอให้ครับ
ผมเป็นสสให้
โอเคครับ มีอะไรอยากจะฝากถึงคนที่แบบอยากติดตามไหมครับ คนที่แบบเข้ามาติดตามใน Facebook อะไรอย่างเงี้ย ตามบอกเขาไหม
IG ก็ได้ครับ IG PDDF_1 ครับ
เราชอบตรงไหนที่สุด เราชอบตรงไหนที่สุด หน้าตาเราก็ได้หรือว่าในแบบในตัวเราเราชอบอะไรที่สุด
ไม่ชอบอะไรนะครับบอส ชอบเล่นเกมครับ
อ้าว
ชอบเธอ
เออ เราไม่ชอบชอบเธอไงคะ
ไม่เล่นอะไรเลยอ่ะโอ้
ไม่ต้องมาบอกว่าชอบกูก็ได้เล่นกับกล้องก็ได้
โห
ไม่เอาเลย
จริง เออ นี่
ไม่เอาเลย
เทถิ่มหมดเลย เออ แต่ไม่เป็นไรหรอกผู้หญิงเขาชอบผู้ชายซุนๆอย่างนี้แหละ เออ เขาชอบผู้ชายแบบนี้แหละ ดอยดูกันใหญ่ ไอ้ดาดูแล้วเปิดเมื่อกี้คือแบบบอกแจก IG ปุ๊บใช่ป่ะไอดีแบบไปเลยอะ
อะไรอะบอสจังหวัด
บอส
เข้า IG เลยอะ
ยังแบบเป็นยูทูบเบอร์ได้เลยเนี่ยถือกล้องเปย์มากเลย
เอ อ ถือกล้องแบบเนี้ย ดีดีดี
ถ่าย
เหนื่อยเหนื่อยไหมพี่เหนื่อยไหม
เอาพอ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 น่าจะเหนื่อยแล้วครับรถขอบคุณมากเลยครับ
ฮาเลมไม่จี you know what I mean ซุปเปอร์คาร์กูสวยหรูอ่ะ มันดูดี ไม่ได้สุขุมแต่ว่าพวกมึงอย่ากวนตีนฮาเลมกู so hard อ่ะ ร้อนแรง